Stage ยี่สิบสองขีดหกสิบ จะบอกว่าบอสตัวนี้ค่อนข้างจะง่ายกว่าตัวก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็หลักๆจะมีอยู่แค่สามท่านะครับ ท่ากรงเล็บ แล้วก็จะมีท่าพ่นพิษนะ ท่าที่หนึ่งกับท่าพ่นพิษท่าที่สอง ซึ่งก็ค่อนข้างแรงแล้วก็แปะพิษได้ แล้วก็จะมี passive นะครับที่ถ้าเกิดเราใช้ตัวที่เป็นสถานะพิเศษนะครับ พวกเผาไหม้เลือดไหลแล้วก็พิษเนี่ย มันจะลบเอฟเฟกต์นั้น แล้วก็ทำให้ heal ตัวเองต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ห้ามใช้ตัวที่เป็นเผาไหม้เลือดไหลพิษนะครับ แล้วก็มี passive นะครับ ต้านทานการโจมตีระยะประชิดกับต้านทาน ซี ซี แต่ว่าจะบอกว่าตัวนี้ถึงแม้จะห้ามตัวที่ใช้ตัวที่เป็นตัวตีใกล้นะครับ แต่ว่าเจ้าเอลอะถือว่าเป็นตัวที่ยังคงตีบอสตัวนี้ได้ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็เป็นสถานะไฟช็อต จากตัวที่เป็นการ์ดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ แล้วก็ใช้ตัวยิงไก่ตัวอย่างเจ้าเฟย่านะครับ จะไม่ได้ใช้ราเชลนะครับ เพราะว่าใช้ราเชลแล้วมันจะคิวเลือด ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งจะเป็นเจ้าไอทัสนะครับ ในการกางเกาะ ชาเล่ลด defense ศัตรู แล้วก็กาง bookmark กับเจ้าเลฮัวนะครับในการกางอมตะ ก็คือใช้โล่ของไอทัสนะครับ กับกางอมตะเนี่ยป้องกันนะครับ ที่จะเป็น damage พิษนะครับ เป็นระยะเนี่ย แล้วก็เพื่อให้เกราะของเจ้าไอทัสค่อนข้างหนานะครับ จะใช้เป็นกลยุทธ์ defense สั่งการจะเป็นต้านทาน debuff นะครับ แล้วก็ heal เพิ่มเติมในการต้านพิษ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องรอให้มีอ่อนแอระดับสามก็ได้นะ อันนี้ก็คือไม่มี debuff เลยนะครับ จริงๆแล้วสามารถ auto ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณทน damage ไม่ไหวจริงๆอ่ะ สามารถ กดเจ้า เลฮัวแล้วก็เจ้าไอทัสนะครับ เป็นแบบ manual ได้ ก็คือกางเกาะกับกางมาตานะครับ ในจังหวะที่บอสใช้ skill นะครับ เป็นวงใหญ่แบบนี้
攻撃開始。真の
เนี่ยมันจะยิงพิษนะครับ เป็นเส้น
開く、おとなしくしててくださいね。じゅうなな広範囲ダメ諸君。
สามารถกดเป็นจังหวะได้นะ เพื่อป้องกันเฉพาะท่าได้ ท่าที่สองกับท่าที่สาม
深海に飲み込まれ、これが海。
ที่เป็นพื้นสี่เหลี่ยม
海の広さがみ全艦隊
แต่อย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดเกาะแล้วค่อนข้างหนานะครับ เลฮัวเนี่ย มีอมตะแล้วก็ฮิวค่อนข้างแรงเนี่ยถือว่ายื้อได้สบาย
さすがに予想外です。安心文化的。
ที่เหลือก็อยู่ที่ damage ของเจ้าเอลแล้วก็เจ้าเฟย่าแล้ว
ちょっと失礼します。全艦隊は風じゅうなな。今さ海をここ東西
อ๋อลืมบอกไปของเจ้าเอลนะครับ
海の
เป็น Blossom นะเพราะว่าตอนนี้
安心してください。
attack สูง เฟย่าก็ Blossom
全艦隊じゅうななペ現実にな第二段落。
เจ้าชาเล่ก็ใช้ Blossom นะครับ เพราะว่าใช้ bookmark แบบกระจายนะ
開け知識真の競技は一人も逃よおとなしよん行目
ก็คือมีตัว
広範囲だ
heal สองตัวนะครับ มีอมตะแล้วก็มีเกาะเดี๋ยวก็เพียงพอที่จะยื้อเกมแล้ว
現実よん行体が重くなる。文化的真の競十七現実よ
全艦隊砲撃。
四行目開け。これはさすがに予想外。
安心。
うん。
真の競技はここからじゃ。全艦隊砲撃開始。
ก็เรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างชิลสำหรับตัวนี้
知識や情報こそが勝利の源になるのだ。この敗北は勝利への通過儀礼と考えてくれ。
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ。